สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะพามาแกงอ่อมไก่เนาะ ซื้อไก่พันธุ์เหนียวมานั่นแหละ ไก่บ้านๆ จะมาแกงเมืองๆ เจ้า ตำพริกแกงหั้นเนาะ แต่เป็นพวกเครื่องเคียงเนี่ยบ่ได้ออกมาแต่เนาะ เอาไก่ไปคั่วกันเจ้า น้ำมันใส่นิดหนึ่งเนาะ ประมาณสักจ้อนนี่แหละเจ้า เพราะไก่มันก็มีมันติด ไก่นี่ป้าดาวเอาหนังออกหมดเลยเนาะ อาจจะมีติดอยู่ตามปีกมันนะเจ้า ไปซื้อไก่เมืองมาแหมแล้วนะ เอามาแกง แกงคั่ว แกงคั่ว จะเทก็บ่ได้เจ้า น้ำที่อยู่ในกะละมังนี่มันจะลงในหม้ออีกอะ แต่ความจริงมันก็มีก็ แกงไก่ แกงไก่มาแล้วเจ้า แกงอ่อมไก่เนาะ โครงไก่ห้าตั๋วนะเนี่ย แต่ไก่มันตั๋วบ่ใหญ่บ่ได้เนาะ ตั๋วนึ่งประมาณ 8 ขีดนะเจ้า ป้าดาวก็เอาจิ๊นไก่ประมาณหนึ่งตั๋วนะ เอาใส่ตวยในนี่เนาะ นอกนั้นก็เก็บใส่ในตู้เย็นช่องแข็งไว้อีกอะ ทำความสะอาดหื้อดีๆ แก๋งไก่เหนียวนี่ต้องกกชิ้นใหญ่ๆ เจ้า มันบ่มีไข่ มีเนื้อเนาะ ป้าดาวเอาเป๋นตั๋วใส่เพียงตั๋วเดียว นอกนั้นก็เป๋นโครงมัน เป๋นโครง เป๋นปีก เป๋นขามัน เนื้ออกมีสองอกแค่นั้นแหละ อ้าว ก็นี่ก็ตุ๋นเลยเจ้า 2 ชั่วโมงเนาะ มันเป๋นไก่พันธุ์เหนียวอย่าเจ้าเนี่ย 2 ชั่วโมงค่ะ น้ำนี่ตรงนั้นก็เติมสามครั้งเจ้า น้ำงวดแรกแห้งใส่อีก น้ำงวดตี้สองแห้งใส่อีก เพราะน้ำแห้งถึงสามครั้งมาเจ้า ถึงสองสามครั้งมาเนาะ มันจะว่าน้ำแห้งครั้งเดียวแล้วก็อันกดอี้นะเจ้า มันบ่เปื่อยหรอก น้ำแห้งสามครั้งนะเจ้า เติมสามครั้ง 2 ชั่วโมงอะ พอดีเลย เปื่อยหมุ่นๆ แล้วเจ้า <laughs> 2 ชั่วโมงเนาะ ป้าดาวเติมน้ำสามครั้งเจ้า ไก่พันธุ์เหนียวนี่แก๋งเปื่อยๆ แก๋งได้นะ แต่คะแนนปิดฝาหม้อเจ้า แล้วก็คอยดูว่าน้ำมันแห้งก่อ ถ้าน้ำแห้งก็เติมไปเรื่อยๆ เติมตี้ก็เต๋มหม้อ เต๋มหม้อเนี่ยเจ้า แต่ละครั้งเนาะ แล้วก็ปิดฝาหม้อ นี่เจ้า ป้าดาวเอาตรงข้อมันมากิ๋นตะกี้นะ เปื่อยละเจ้า ร่อนหมดละ ข้อมันแล้วก็ป๋ายปีกนี่เจ้า ไก่ส่วนมากข้อกับปีกมันนี่มันจะเหนียว มันก็เอาใส่ปากดูว่ามันร่อนก่อ ร่อนหมดละเจ้าต๋อนนี้ นี่แหละ ป้าดาวแก๋งแบบนี้เลยนะ หนัว แต่ระหว่างเฮาแก๋งบ่ควรใส่เค็มแต่เจ้า ถ้ามันสุก มันเปื่อยเรียบร้อยก่อน ค่อยมาชิมมาหยังเนาะ ถ้าใผชอบกิ๋นเส้นเอาใส่เส้นเจ้าเนี่ย ขนมเส้นเนี่ย ลำขนาดอะ แต่ต้องแก๋งมันเปื่อยๆ เนาะ มันแก๋งได้นะเจ้า แก๋งเปื่อยๆ ใผว่าบ่เปื่อย ไก่พันธุ์เหนียวอะ เนี่ย ป้าดาวกิ๋นมาหลายครั้งแล้วเนาะ บ่เกิน 2 ชั่วโมงเจ้า ตุ๋นละหั้น เติมน้ำไปเรื่อยๆ พอได้สองน้ำแล้วชิมดู มันยังดึงคอดแคดคอดแคดอยู่ เติมน้ำแก๋งไปอีก พอน้ำแห้งงวดน้ำตี้สาม เนี่ย อย่างกับป้าดาวเนี่ย เอาออกมาชิมดู อ๋อ ถ้ามันกระดูกมันร่อน กระดูกข้อมัน ป๋ายปีกมัน เอาใส่ปากดู ถ้ามันร่อน ใจ๊ได้ละ ดังงอดงอดงอดนั่นนะ ป๋ายปีกมันร่อนหมดเลยเจ้า ทุกส่วนของเนื้อ แก๋นคอ ช่วงขา ช่วงเก๊าปีกมันร่อนหมดละ ทีนี้ก็ขอโรยอันต้นหอมไปนิดนึ่งเนาะ ผงชูรสก็แล้วแต่ชอบเจ้า ป้าดาวก็ใส่แซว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 สองครั้งเนาะ เนี่ย ทำกั๋นดูเจ้า ง่ายๆ เวลาจะแก๋งอ่อมไก่เมืองก็ควรแก๋งก่อนเวลา 3 ชั่วโมง เพื่อคั่วไก่ ล้างไก่ กกไก่ เอามาแก๋งแหม แก๋งแหม 2 ชั่วโมง คนตี้อยู่บ้านน่ะ ควรทำไว้รอเอกอะ ควรทำไว้รอป้อบ้านก้า ลูกๆ ตี้ไปทำงานก้า ปิ๊กมาเปิ้นก็ได้กิ๋นละ ทำกั๋นดูเจ้า ง่ายๆ เนาะ แก๋งเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ตักออกมาหนึ่งถ้วย ก็เหลือในหม้อหั้นประมาณอีกสองถ้วย นี่แหละเจ้า ได้สามถ้วยเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ หวัดดีค่ะ